สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ออกเดินทางกับ My Way Thailand กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นค่ะสังเกตว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านเริ่มออกเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดกันบางท่านก็ขึ้นเหนือนะคะช่วงนี้อากาศกำลังดีวันนี้เราก็เดินทางค่ะแต่ว่าไปไม่ไกลนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูความงามแถวแถวมอเตอร์เวย์ทั้งหมายเลข7และหมายเลข9เพราะว่าหลายครั้งที่เราเดินทางไปถ่ายทำรายการโทรทัศน์สังเกตว่าเขามีการจัดภูมิทัศน์สวยงามมากๆวันนี้จะพาไปดูบน4จุดเลยนะคะว่ามีความสวยงามขนาดไหนแต่ก่อนจะไปชมเช่นเคยนะคะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์คลิปนี้ของเราตรงนี้กันตั้งแต่ต้นเลยค่ะและฝากกดแชร์คลิปนี้ตรงนี้เลยนะคะให้เพื่อนๆของคุณได้ชมกันเยอะๆและตรงนี้เลยค่ะกดติดตามการทำงานของช่องเรากันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะและตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันจากจุดแรกเลยนะคะมอเตอร์เวย์หมายเลข7หลายท่านอาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแถวแถวต่างระดับบางควายค่ะ ป้ายต่างระดับบางควายตรงนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ สวยงามนะแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่าประชาชนลงมาถ่ายรูปไม่ได้นะคะ เป็นการปรับภูมิทัศน์สองข้างทางให้ดูสวยงาม นี่เป็นแมสคอตของกรมทางหลวงนะคะเป็นรูปช้างน้อยส่วนตรงนี้แน่นอนค่ะชื่อบางควายก็ต้องมีควายด้วยนะคะ นี่เป็นกระเป๋าเดินทางค่ะกระเป๋าเดินทางสำหรับนักเดินทางท่องเที่ยวเพราะว่าแน่นอนมอเตอร์เวย์สายนี้นำไปสู่แหล่งท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นภูมิทัศน์ตรงนี้สวยงามแล้วก็มีความน่ารักเก๋ไก๋ด้วยเดี๋ยวไปดูว่าเขาออกแบบตรงนี้มีวัตถุประสงค์อะไรอย่างไรกันบ้างค่ะ
สำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณทางแยกต่างระดับบางควายอยู่กิโลเมตรที่ 40 ค่ะ ซึ่งความเป็นมาเป็นไปของโครงการตรงนี้ก็เนื่องจากมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 เป็นเส้นทางที่มีระยะทางยาว และมีความคล้ายคลึงกันตลอดแนวเส้นทางทำให้ขาดจุดเด่นเพื่อเป็นการสังเกตว่าตอนนี้ผู้ใช้ทางเดินทางถึงจุดไหน หรือใกล้ถึงจุดหมายปลายทางหรือยังค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนเรื่องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับมอเตอร์เวย์นะคะ จึงมีการเลือกพื้นที่ตรงนี้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะ ส่วนแนวคิดในการออกแบบจากภาพรวมของแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์ ก็คือพาคุณและเพื่อนร่วมทางถึงจุดหมายอย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ มีการนำมาสคอตช้างน้อยไฮเวย์ของกรมทางหลวง มาออกแบบร่วมกับสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพื้นที่นั้นๆแน่นอนนะคะ บริเวณนี้ชื่อบางควาย เพราะฉะนั้นจึงมีการนำมาสคอตรูปควายมาร่วมในการออกแบบด้วย เรียกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนการออกแบบนะคะก็ออกแบบตามกายภาพพื้นที่เดิมค่ะ ซึ่งบริเวณส่วนรับน้ำก็ทำการขุดสระเพื่อเพิ่มความสวยงาม และใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณที่เคยเป็นที่กองวัสดุก็มาปั้นเป็นเนินดินเพื่อปลูกหญ้าสำหรับบรรยากาศโดยรวมของการออกแบบตรงนี้นะคะ ต้องการออกแบบให้เป็นท้องทุ่งนา มีกลุ่มควายกินหญ้าสไตล์บาหลีที่มีเนินหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากนี้ยังมีพันไม้ใบเช่นเตยด่างที่มีลักษณะคล้ายต้นข้าว ก็นำมาตกแต่งบริเวณนี้ เรียกว่าเข้ากับบรรยากาศมากๆ ที่สำคัญเตยด่างเป็นพืชที่ดูแลรักษาง่ายด้วยค่ะ
เดี๋ยวหิ้วกระเป๋าออกเดินทางกันต่อ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งที่มีความสวยงามเช่นกัน บริเวณทางแยกต่างระดับหนองขามค่ะ ไปแล้วจ้า จากทางแยกต่างระดับบางควายนะคะ เรายังใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข 7 เดินทางกันต่อค่ะ บริเวณนี้คือกม.ที่ 99 บวก 500 แล้วก็จะยาวไปถึงกม.ที่ 99 บวก 800 นะคะ ด้านหลังของดิฉันค่ะ จะเห็นมีการเอาตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มาตกแต่งบริเวณนี้เป็นเชิงสัญลักษณ์ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าพื้นที่แถวนี้สังเกตนะคะ ผ่านไปผ่านมาจะมีรถบรรทุกเยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าบริเวณนี้เป็นย่านของการขนส่งสินค้าเข้าสู่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังค่ะ บริเวณนี้สังเกตง่ายๆ ก็คือบริเวณด่านหนองขามนั่นเองนะคะ และตรงนี้ก็จะเห็นแมสคอตปลากระเบนด้วยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่แถวนี้เลยค่ะ และถัดไปนะคะแน่นอนค่ะแมสคอตของกรมทางหลวงค่ะ ช้างน้อย อันนี้ขาดไม่ได้ต้องมีเลยนะคะ ส่วนบรรยากาศโดยรวมแถวแถวต่างระดับหนองขามตรงนี้เขาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
สำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณทางแยกต่างระดับหนองขามอยู่บริเวณกิโลเมตรที่ 99 บวก 500 ถึงกิโลเมตรที่ 99 บวก 800 ค่ะ ความเป็นมาของการปรับปรุงก็เนื่องจากพื้นที่โครงการตั้งอยู่บริเวณทางแยกต่างระดับหนองขาม ซึ่งมีเส้นทางซับซ้อน มีทางเข้าออกหลายเส้นทาง อาจจะยากต่อการจดจำนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้กับพื้นที่ค่ะ ส่วนแนวคิดตรงนี้ก็คือพาคุณและเพื่อนร่วมทางถึงจุดหมายอย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ มีการนำมาสคอตช้างน้อยไฮเวย์มาออกแบบร่วมกับมาสคอตปลากระเบน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ส่วนแนวความคิดในการออกแบบก็เพื่อเป็นการพัฒนาพื้นที่ที่เคยว่างเปล่าและเป็นจุดอับใต้สะพานค่ะ สำหรับจุดขายของโครงการจะอยู่บริเวณหน้าด่านเก็บเงินนี่แหละค่ะมีการดึงเอาความเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นย่านแห่งการขนส่งทางน้ำท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังเป็นพื้นที่ใกล้เคียงที่เต็มไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์นะคะเพราะฉะนั้นจึงนำตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละค่ะมาออกแบบเพื่อเป็นฉากหลังและติดข้อความบอกทางแยกต่างระดับหนองขามค่ะ ส่วนมาสคอตปลากระเบนที่ยืนต้อนรับตรงนี้ก็มุ่งเน้นเพื่อสร้างจุดเด่นให้เกิดความจดจำแก่ผู้ใช้เส้นทางนั่นเองค่ะ
จากบริเวณทางแยกต่างระดับหนองขามเดี๋ยวเราเดินทางมุ่งหน้าที่ทางเข้ากรุงเทพนะคะจะพาไปชมอีกจุดหนึ่งค่ะบริเวณทางแยกต่างระดับคีรีนครค่ะ มาถึงจุดที่ 3 กันแล้วนะคะบริเวณนี้คือต่างระดับคีรีนครค่ะอยู่ใกล้ๆทางเข้าชลบุรีด้วยแล้วก็อยู่ใกล้ๆด่านบางพระด้วยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบกันหน่อยว่าเขาทำอะไรบ้างค่ะ ถ้าคุณผู้ชมใช้มอเตอร์เวย์มาช่วงนี้นะคะขับผ่านไปผ่านมาจะเห็นเลยค่ะว่าโอ้โหบรรยากาศตรงนี้เขาตกแต่งภูมิทัศน์ได้สวยงามจริงๆแต่ถ้ามองจากมุมสูงของเรานี่จะเห็นชัดมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เฟื่องฟ้ากำลังเริ่มออกดอกค่ะ อากาศเย็นสบายมากๆ เมื่อสักครู่เราไปบริเวณหนองขามจะเห็นเป็นปลากระเบนแต่ตรงนี้นะคะมาชลบุรีต้องนี่เลยค่ะฉลามชลค่ะและตรงนี้นะคะแน่นอนค่ะแมสคอตช้างน้อยของกรมทางหลวงอันนี้เก๋ไก๋หน่อยเพราะว่าขับรถจี๊ปด้วยนะคะน่ารักมากๆค่ะส่วนบรรยากาศโดยรอบมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันบ้างค่ะ
สำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณทางแยกต่างระดับคีรีนครบริเวณกิโลเมตรที่ 78+900 ถึงกิโลเมตรที่ 79+100 ตรงนี้พื้นที่อยู่ใกล้ทั้งทางเข้าตัวเมืองชลบุรีและด่านเก็บค่าผ่านทางบางพระค่ะ เดิมเป็นพื้นที่รับน้ำและเป็นที่กองเศษวัสดุนะคะ ส่วนแนวคิดในการออกแบบก็เป็นการปรับปรุงในด้านการรับน้ำจากถนน และการเก็บน้ำเพื่อนำมาใช้ในงานบำรุงรักษาค่ะ โดยนำเรื่องมาสคอตของพื้นที่มาสร้างเรื่องราวนะคะ ซึ่งก็มีการใช้มาสคอตช้างของกรมทางหลวงค่ะ รวมถึงนำมาสคอตของพื้นที่แน่นอนนะคะ มาตรงนี้ต้องเป็นฉลามชลค่ะ บรรยากาศโดยรอบสวยงามและน่ารักมากเลยค่ะ
จากต่างระดับคีรีนครเดี๋ยวเราไปกันจุดที่ 4 กันบ้าง จากมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 เดี๋ยวเราไปมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 นะคะ เราจะไปดูกันแถวแถวต่างระดับวัดสลุดบ้างค่ะ จากมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 เรามากันที่มอเตอร์เวย์หมายเลข 9 บางปะอินบางพลีกันบ้างนะคะ บริเวณนี้คือต่างระดับวัดสลุดค่ะ ไปดูกันหน่อยว่าเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ
สำหรับบริเวณทางแยกต่างระดับวัดสลุดโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่บริเวณกิโลเมตรที่ 62 ค่ะ ซึ่งความเป็นมาของโครงการก็เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นเส้นทางต่างระดับที่มีร่องกลางถนนกว้างมาก อยู่บนเส้นทางเดินรถในแนวตรงที่ผู้ใช้ทางจะเห็นได้ชัดเจน ถ้าหากปล่อยพื้นที่ตรงนี้ว่างเปล่าก็อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะจึงมีการพัฒนาพื้นที่ให้ได้ประโยชน์กับผู้ใช้ทาง เพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่ และยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ด้วยค่ะ ส่วนแนวความคิดในการออกแบบนะคะ ก็ออกแบบพื้นที่โครงการ โดยเน้นความสวยงามให้กับพื้นที่ เลือกใช้ไม้ดอกเพื่อสร้างความร่มรื่นสวยงาม ซึ่งโครงการนี้ก็ใช้ต้นลีลาวดีนะคะรวมถึงมีการเพิ่มไม้ระดับล่างให้พันไม้ที่มีสีของใบตัดกัน เป็นการเพิ่มสีสันให้กับพื้นที่บริเวณนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ช่วงอากาศดีๆแบบนี้นะคะ หลายท่านก็เริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวค่ะ ถึงแม้วันนี้เรายังจะไม่ได้พาไปไกลนะคะ แต่ว่าบริเวณโดยรอบของมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 กับมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ก็มีวิวสวยๆให้เราได้ชมกันนะคะ แต่ย้ำนะคะว่าชมจากคลิปของเราวันนี้ค่ะ เพราะว่าในทางปฏิบัติ คุณผู้ชมไม่สามารถจะมาลงถ่ายภาพ หรือเดินชมบริเวณนี้ใกล้ๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่านำภาพสวยๆมาฝากกันแล้วกัน แต่ที่แน่ๆบรรยากาศสวยๆที่เรานำมาฝากในวันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้ทางแน่นอนค่ะ เอาละค่ะวันนี้ก็มีภาพบรรยากาศเหล่านี้มาฝากกัน ครั้งหน้าจะไปที่ไหนติดตามชมเช่นเคยนะคะ และวันนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ และแชร์ตรงนี้ให้เพื่อนๆของคุณได้ชมความสวยงามวันนี้กันด้วย และสำคัญที่สุดฝากทิ้งท้ายนะคะ กดติดตามตรงนี้เพื่อสนับสนุนการทำงานของช่องเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติและทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ